ตะวันฉาย โจณัฐวุฒิโอกาสแชมป์เปลี่ยนมือมีมากพอสมควร สำหรับคู่มวยแห่งการรอคอยครับสำหรับศึกวันหนึ่งหกเจ็ดที่จะถึงในอาทิตย์หน้าก็ถือว่าใกล้เข้ามาสุดๆแล้วนะครับสำหรับตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิครับถึงแม้ว่าผลโหวตจากแฟนมวยครับให้ตะวันฉายชนะถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ทางด้านโจณัฐวุฒิเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับและในเรื่องของเรทตลาดต่อรองครับทางด้านตะวันฉายเองก็เป็นต่อถึงสามช่วงตัวเลยครับซึ่งมองดูภาพรวมแล้วทางด้านโจณัฐวุฒิก็ถือว่าตกเป็นรองทางด้านตะวันฉายอย่างพอสมควรครับซึ่งหลังจากที่โจณัฐวุฒิบินกลับมาจากประเทศอเมริกาครับในการฟิตซ้อมเสร็จเรียบร้อยครับเจ้าตัวก็มาประกาศแล้วก็ให้บทสัมภาษณ์กับทางด้านสื่อวันแชมเปี้ยนชิพที่ค่ายมวยลูกทัพฟ้าซึ่งเจ้าตัวครับมักจะใช้ในการเก็บตัวในการกลับมาชกที่ประเทศไทยทุกครั้งครับซึ่งหลังจากนั้นที่ผ่านมาเรื่อยๆครับหลายคนเองถ้าเกิดว่าได้ติดตามนักชกจากค่ายแฟร์เทคครับไม่ว่าจะเป็นนักรบแฟร์เทคเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือเสมาเพชรแฟร์เทคเป็นต้นครับซึ่งก็มีการอัปเดตการซ้อมของพี่โจณัฐวุฒิที่ค่ายแฟร์เทคอย่างตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการปล้ำรุม สามสี่ คนของพี่โจณัฐวุฒิครับและก็การซ้อมวิ่งต่างๆนานารวมถึงการแช่น้ำแข็งในการฟิตซ้อมระดับโลกที่ค่ายแฟร์เทคครับซึ่งในไฟต์นี้เองครับทางด้านโจณัฐวุฒิไม่ว่าจะเป็นกางเกงมวยหรือเสื้อซ้อมเสื้อกล้ามเป็นแฟร์เทคทั้งดุ้นเลยครับสำหรับโจณัฐวุฒิซึ่งแฟนมวยครับเห็นแบบนี้หลายคนแอดมินก็เชื่อนะครับว่าหลายคนเองครับก็คงเอะใจว่าโจณัฐวุฒิซ้อมกับค่ายใหญ่ระดับโลกแฟร์เทคแบบนี้ซึ่งในไฟต์นี้ครับทางด้านโจณัฐวุฒิมาอย่างไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับซึ่งคู่ปล้ำคู่ลงนวมต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นมวยหมัดหรือมวยยอดฝีมือครับอย่างเสมาเพชรหรือเฟอร์รารี่แฟร์เทคที่ต่างมีผลงานปัจจุบันถือว่าดีสุดๆครับสำหรับนักชกของแฟร์เทคหรือแม้กระทั่งนักรบแฟร์เทคครับนักมวยจอมบูจอมเก๋าสุดๆครับณตอนนี้ฟอร์มดีสุดๆสำหรับนักรบเองครับซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นครับแสดงให้เราเห็นแล้วว่าทางด้านโจณัฐวุฒิเองครับมีน้ำเลี้ยงที่ดีระดับโลกแบบนี้ครับซึ่งก็ทำให้เชื่อมั่นในเรื่องของพละกำลังของโจณัฐวุฒิซึ่งบวกประกอบกับการชกของพี่โจณัฐวุฒินั้นสไตล์การชกของแกนั้นถือว่าสุดๆแล้วครับสำหรับไฟนี้ซึ่งเห็นแบบนี้ครับก็ถือว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับณจุดๆนี้ครับซึ่งสไตล์การชกของโจณัฐวุฒินั้นก็ถือว่าทำให้ทางด้านตะวันฉายนั้นอึดอัดพอสมควรซึ่งมาทางด้านตะวันฉายครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเรียกได้ว่าณตอนนี้ค่าย พี เค นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจและก็มาเก็บตัวเป็นอย่างมากครับเพราะว่าชื่อชั้นของการทำมวยนั้นดังสู่ระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็การันตีมีแชมป์มวยไทยถึงสองคนด้วยกันนั่นก็คือตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมและก็ทางด้านพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับในเรื่องของการฟิตซ้อมลงนวมครับก็จะเป็นนักชกระดับแนวหน้าของโลกอย่างปตท และก็ทางด้านนาบินอานานครับเป็นต้นในในการลงนวมฟิตซ้อมช่วยตะวันฉายในแต่ละครั้งครับ ซึ่งในไฟต์นี้ครับทำให้เห็นแล้วครับว่าไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายหรือโจณัฐวุฒิครับ ทั้งคู่มีเทคนิคในการชกของส่วนตัวนั้นดีอยู่แล้วครับ และในไฟต์นี้ครับเราจะได้เห็นแท็กติกของทีมงานแต่ละฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของ พี เค หรือฝ่ายของ Fairtex เองครับ ซึ่งในเรื่องของน้ำเลี้ยงในไฟต์นี้นั้น น่าจะมาสู้กันแบบไม่มีหมดอย่างแน่นอนสำหรับไฟต์นี้ในกติกามวยไทย ห้า ยก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์แห่งปีครับสำหรับการต่อสู้บนสังเวียนระดับโลกในการแก้เกมของทีมงาน และก็ค่ายมวยระดับโลกอย่าง พี เค และ Fairtex ครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อเปรียบเทียบทั้งตัวนักมวยและก็ค่ายมวยเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์อย่างใดทั้งสิ้นครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชียร์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรัก วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ